สวัสดีครับ ผมชื่อสิงห์นะครับ เรื่องราวที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้ มันได้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเด็ก และยังอาศัยอยู่กับบ้านที่ต่างจังหวัด ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้น มันก็เป็นครั้งแรก และครั้งเดียวในชีวิตของผม ที่ผมได้พบเจอ และเกือบจะเสียชีวิตในคราวนั้น ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมก็น่าจะอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ผมก็ได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ที่จังหวัดทางภาคอีสานจังหวัดหนึ่ง ที่บ้านของผมไม่ค่อยมีเงินครับ และด้วยชีวิตวัยรุ่นของผม ผมก็อยากที่จะเที่ยวเล่น ทำสิ่งต่างๆเพื่อความสนุก และหาเงินมาใช้ด้วยตนเอง จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ผมก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพี่น้อย ซึ่งพี่น้อยก็ได้อาศัยอยู่ในแถบหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งโดยปกติแล้ว แม้ว่าผมจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ผมก็ได้เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่หลายครั้ง พี่น้อยได้ชวนให้ผมไปทำงานกับแกครับ ซึ่งแกก็ได้บอกกับผมว่า มันเป็นงานง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมากนัก ไม่ต้องใช้แรง แค่อดนอน แล้วก็รอเวลาให้ถึงเช้าเท่านั้น ไปเฝ้าวัวให้เสี่ยน่ะ เอ็งไม่ต้องเอาอะไรไปเลย ข้าวเดี๋ยวพี่เตรียมไปให้ ตอนไป เอ็งซ้อนรถพี่ไปก็ได้ เอ็งอดนอนให้ได้ก็พอแล้ว พี่น้อยได้ชวนให้ผมไปเฝ้าวัวกับแกครับ ซึ่งสถานที่ที่ต้องไป มันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเรามากนักจนกระทั่งในช่วงเย็นของวันรุ่งขึ้นครับ ผมก็ได้มารอพี่น้อยอยู่ที่หน้าวัด ตามที่พวกเราได้นัดกันเอาไว้เมื่อวาน และเมื่อพี่น้อยมาถึง ผมก็ได้เห็นพี่น้อย ได้ห่อข้าวมาเพียงชุดหนึ่ง และพี่น้อยก็ได้บอกให้ผม ได้ซ้อนท้ายรถของแก แล้วก็ขับออกไปด้วยกัน พี่น้อยได้ขับพาผมขึ้นไปทางเหนือครับ ซึ่งระยะทางที่ผมคิดว่าไม่ไกลนัก มันก็กลับได้ไกลกว่าที่ผมคิดอยู่พอสมควร ซึ่งพี่น้อยก็ได้ขับเข้าไปในทางแคบๆ จนสักระยะหนึ่ง แล้วผมก็เห็นเป็นทุ่งนา ที่มีกระท่อมตั้งอยู่กลางทุ่งนาแห่งนั้น ผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งครับ ได้ตั้งอยู่กลางทุ่งนาแห้งๆแล้วก็มีวัวอยู่ด้วยกันหลายตัว ได้อยู่ภายในคอกของกระท่อมหลังนั้น พี่น้อยได้พาผมเดินเท้าต่อเข้าไปครับ และเมื่อผมเข้าไปถึง พี่น้อยก็ได้ให้ผมนั่งพักอยู่ในชายคา ที่อยู่บนกระท่อมหลังนั้น ซึ่งสภาพที่ผมเห็น มันก็เป็นกระท่อมไม้ทึบๆที่ยกสูงขึ้นมาจากพื้น ในระยะเพียงแค่เอว และตีผนังด้วยแผ่นไม้เป็นแนวตั้ง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแนวนอนเหมือนกระท่อมไม้โดยทั่วๆไป และก็มีเพียงแค่ประตู ที่ถูกขัดเอาไว้ด้วยแผ่นไม้ใหญ่ๆ เพียงบานเดียวเท่านั้น เมื่อผมมองผ่านๆมันก็เหมือนกับกระท่อมที่ปิดตายเลยนะครับ ซึ่งทางพี่น้อยก็ได้บอกกับผมว่า ให้ผมกางมุ้งอยู่ข้างนอก เฝ้ารอให้ถึงเช้า และอย่ายุ่งกับของใดๆทั้งนั้น และที่สำคัญที่สุด ก็คือกฎเหล็ก ที่ห้ามทำโดยเด็ดขาด ก็คือห้ามเปิดเข้าไปในกระท่อมหลังนั้น มันเป็นโรงเก็บอาหารวัวน่ะ มันเหม็น ถ้าเกิดเอ็งไปเปิดเข้า เอ็งก็อยู่ไม่ได้แน่นอน เออ แล้วถ้าเอ็งได้ยินเสียงหนูหรือเสียงอะไร เอ็งก็ไม่ต้องสนใจ เอ็งก็แค่เฝ้าของเอ็งต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ และเอ็งก็อย่าเผลอหลับก็แล้วกัน จนพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินครับ ผมกับพี่น้อยก็ได้ช่วยกันกางมุ้ง แล้วก็จุดตะเกียง วางเอาไว้ข้างๆมุ้งของพวกเรา จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยครับ พี่น้อยก็ได้บอกกับผมว่า พี่น้อยขอเดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ เพื่อทำธุระสักแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ และผม ก็ได้ยินเสียงของพี่น้อย ได้สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขับออกไปจากที่แห่งนั้น ผมแอบกังวลใจอยู่นะครับ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร พี่น้อยอาจจะออกไปซื้อข้าวมาเพิ่ม เพราะข้าวที่อยู่ตรงนั้น มันก็มีเพียงแค่ห่อเดียว ผมนั่งเงียบๆอยู่ที่กระท่อมหลังนั้นครับ จนเวลาก็ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ผมก็เริ่มชัดแล้วครับ ว่าพี่น้อยแกได้ทิ้งผมกลับไปแล้ว ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ซึ่งแม้ผมจะเป็นวัยรุ่น ที่ไม่เคยกลัวกับอะไรทั้งนั้น แต่การต้องอยู่คนเดียว กับสถานที่ที่น่าขนลุก มันก็ทำให้ผม รู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ผมได้กินข้าวที่พี่น้อยได้เตรียมมาให้ผมครับ แล้วผมก็ได้นอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อย จนหนังท้องมันก็เริ่มตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน และผม ก็กำลังจะเคลิ้มหลับไป ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยครับ และผมก็พบว่า สิ่งที่ทำให้ผมตกใจ มันก็น่าจะเป็นเสียงหนู ที่ได้เดินไปทั่วกระท่อมหลังนั้น ผมนั่งรออยู่จนเช้าครับ จนกระทั่งพี่น้อย ก็ได้ขับรถกลับเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามาหาผม พี่น้อย เมื่อคืนหายไปไหนมา ทำไมทิ้งผมเอาไว้แบบนี้ เออ โทษทีว่ะ เมื่อคืนพี่ออกไปหาแฟน ว่าจะกลับมาดึกๆพอดีมันติดลม เอา นี่เงินค่าจ้างของเอง เมื่อเช้าพี่แวะไปเอามาให้แล้ว แม้ว่าผมจะโมโหอยู่ลึกๆ แต่เมื่อผมได้เห็นจำนวนเงิน ที่พี่น้อยได้ส่งมาให้กับผม มันก็ทำให้ผม ก็รู้สึกพอใจอยู่ไม่น้อย หลังจากที่พี่น้อยได้มาส่งผมที่บ้านครับ และในช่วงเย็น พี่น้อยก็ได้นัดให้ผม ได้ออกไปรอที่หน้าวัดเหมือนเช่นเดิม ซึ่งในคราวนี้ พี่น้อยก็ได้สัญญากับผมว่า จะไม่หนี และจะเฝ้าอยู่กับผมด้วยกันตลอดทั้งคืน จนกระทั่งในคืนนั้นครับ มันก็ได้เป็นเหมือนเช่นเดิมครับ ในขณะที่ผมกำลังกางมุ้งและจัดข้าวของ พี่น้อยก็ได้แอบขับรถออกไป แบบที่ผมไม่ทันได้ตั้งตัว ผมรู้สึกโมโหอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็พยายามทำใจ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า หลังจากคืนนี้ ผมก็จะไม่มาอีกแล้ว จนในช่วงเช้าครับ พี่น้อยก็ขับรถกลับเข้ามาเหมือนเช่นเดิม และผมก็ได้บอกกับพี่น้อยว่า ผมจะเลิกทำงานนี้ และจะไม่ขอมาที่นี่อีก และคุณผู้ฟังครับ พี่น้อยก็ได้บอกกับผมว่า พี่น้อยจะแบ่งค่าแรงครึ่งหนึ่ง ในส่วนที่เป็นของแก มาให้กับผม และแกก็ได้ส่งเงินจำนวนนั้น มาให้กับผมจริงๆ และในเย็นวันถัดไปครับ ผมก็ได้ออกไปรอพี่น้อย อยู่ที่หน้าวัดเหมือนเช่นเดิม แต่ในคราวนี้ ผมก็ได้แอบชวนเพื่อนของผมอีกคนหนึ่ง ให้ไปเฝ้าวัวที่กลางทุ่งด้วยกันในคืนนั้น และจนกระทั่งพี่น้อย ก็ได้ขับรถออกไปครับ เพื่อนของผมที่ได้นัดกันเอาไว้ มันก็ได้ขับรถเข้ามา เพื่อนของผมชื่อไอ้ชัยนะครับ ซึ่งไอ้ชัย มันก็ได้พกเหล้าขาวมาด้วยกันหลายขวด พร้อมกับลาบเลือด เพื่อมานั่งกินด้วยกันในคืนนั้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ ซึ่งบรรยากาศมันก็ช่างเงียบสงบ และมันก็มีสิ่งที่แปลกอยู่ครับ เมื่อไอ้ชัยได้เทลาบเลือดใส่จาน ผมก็ได้ยินเสียงหนู ได้วิ่งอยู่ในโรงเก็บอาหาร ที่ปิดตายอยู่ในกระท่อมหลังนั้น ผมได้นั่งกินกับไอ้ชัยจนถึงเช้ามืดครับ ซึ่งไอ้ชัยมันก็เริ่มเมา แล้วก็คอแห้ง และน้ำที่มันได้เตรียมมา ก็เริ่มจะหมด และผมก็ได้หันไปเห็นไอ้ชัยครับ มันได้กำลังกินน้ำจากกระติกใบหนึ่ง ที่วางเอาไว้ตั้งแต่วันแรก ที่ผมได้มาถึงกระท่อมหลังนี้ ผมรู้สึกแปลกครับ ก็เลยได้แย่งแก้วมาจากมือของมัน แล้วก็สาดทิ้งออกไปที่ข้างกระท่อม แล้วก็เอาน้ำของผม ส่งให้มันดื่มแทนในตอนนั้น ไอ้ชัยได้เมาหลับไปจนถึงเช้าครับ จนกระทั่งพี่น้อยก็ได้กลับเข้ามา ก็เลยได้พบเข้ากับไอ้ชัย ซึ่งแกก็แอบดุผมนิดๆนะครับ ที่ผมได้ชวนเพื่อนคนอื่น เข้ามาโดยไม่ได้บอกแก หลังจากที่ผมปลุกไอ้ชัย แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ผมก็ได้บอกกับพี่น้อยครับ ว่าผมจะขอทำงานคู่กับไอ้ชัย แต่ในช่วงเย็นวันนั้น เมื่อผมได้ขับรถไปที่บ้านของมัน แม่ของไอ้ชัยก็ได้บอกกับผมครับ ว่าไอ้ชัยมันไม่สบาย ไข้ขึ้น แล้วก็ตัวร้อนอย่างหนัก หลังจากวันนั้นหลายวันครับ ผมก็ได้ไปทำงานที่กลางทุ่ง โดยที่ซ้อนไปกับรถของพี่น้อย แล้วก็เฝ้าวัวอยู่เพียงคนเดียวเหมือนเช่นเดิม โดยที่พี่น้อยก็ยังได้หายไปทุกคืน แล้วก็แบ่งค่าจ้างมาให้กับผม จนในเช้าวันหนึ่ง หลังจากที่ผมได้กลับถึงบ้านครับ แม่ของผม แกก็ได้บอกกับผมว่า ไอ้ชัย เพื่อนของผมมันได้ป่วยหนัก และอาการของมันก็อาจจะไม่รอดในคืนนี้ ผมได้ไปที่บ้านของไอ้ชัยครับ ซึ่งในสมัยนั้น การจะไปหาหมอ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เพราะด้วยเงินทอง ระยะทาง และการเอาใจใส่ มันก็ไม่เหมือนกับคนในสมัยนี้ และแม่ของไอ้ชัยก็ได้เลือกวิธีทางพื้นบ้าน ด้วยการให้หมอผี คนทรง หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้มารักษาไอ้ชัยในช่วงหลายวันนั้น ผมได้ขึ้นไปบนบ้านของมันครับ ซึ่งผมก็ได้เห็นร่างกายของมัน ได้ขาวซีดเหมือนกับไม่มีเลือดเนื้อ ขอบตาของมันได้กลายเป็นสีดำ แขนและขาผอมแห้ง พร้อมกับผมที่กลายเป็นสีขาวเกือบทั้งหัว แม่ของมัน ได้บอกว่ามันไม่รู้สึกตัวแล้วครับ ซึ่งท่านก็ได้ปล่อยให้ผม ได้นั่งอยู่กับไอ้ชัยเพียงลำพัง และในตอนนี้เองนะครับ สิ่งที่ผมไม่อยากเชื่อ และไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตา มันก็ได้เกิดขึ้นครับ ผมได้เห็นไอ้ชัย ได้ลุกขึ้นมานั่งแบบช้าๆ ก่อนที่มันจะลืมตา แล้วก็หันมองมาที่ผม และคุณผู้ฟังครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ ผมได้เห็นมันแลบลิ้นปลิ้นตา ทำหน้าไม่เหมือนกับมนุษย์ แล้วก็ยกแขน ขึ้นมาร่ายรำในท่าต่างๆ ก่อนที่มันจะหมดแรง แล้วก็กลับลงไปนอนอยู่ในสภาพเหมือนเช่นเดิม ภาพของมันยังติดตาของผมอยู่เลยนะครับ และในคืนนั้น ผมก็ได้กลับไปทำงานเฝ้าวัวเหมือนเช่นเดิม และในตอนเช้าครับ ผมก็ได้ทราบข่าวว่า ไอ้ชัย มันได้เสียชีวิตลงแล้ว และในวันนั้นเองครับ ด้วยประเพณีในแถบพื้นบ้านของผม ศพของไอ้ชัย ก็ได้ถูกจัดการเผาไปอย่างรวดเร็วที่สุด เพราะด้วยเหตุผลที่ว่า ไอ้ชัยมันตายไม่ปกติ รวมถึงเรื่องผีสาง ที่ยังเป็นความเชื่อของคนในสมัยนั้น ซึ่งศพของไอ้ชัย ก็ได้รับการเผาแบบเชิงตะกอน และสิ่งที่เห็น มันก็ได้สร้างความโศกเศร้า และความหดหู่ ให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก ในช่วงเย็นวันนั้น หลังจากที่ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความหดหู่ ผมก็ได้ขอพี่น้อย เพื่อที่จะไม่ไปทำงานเฝ้าวัวในคืนนั้น ซึ่งผมก็นอนไม่หลับเลยนะครับ โดยที่ผม ก็ไม่ได้ไปเฝ้าวัวด้วยกันถึงสองวัน จนวันที่สามครับ ทางพี่น้อย ก็ได้ขยันขยอให้ผม ได้กลับไปทำงานเฝ้าวัวเหมือนเช่นเดิม และเมื่อผมไปถึง ผมได้พบว่า มันได้มีลูกวัวหลายตัว ได้หายไปจากคอก พร้อมกับกลิ่นคาวเลือด ที่อยู่หน้ากระท่อมหลังนั้น แล้วก็เป็นเหมือนทุกครั้งครับ ที่พี่น้อย ก็มักจะแอบกลับออกไปในช่วงเย็น ในช่วงกลางดึกคืนนั้น ซึ่งหลังจากที่ผมไม่ได้มาที่นี่ถึงสองวัน มันก็ทำให้เวลานอนของผมได้ผิดเพี้ยน และผม ก็ได้กำลังจะเคลิ้มหลับไปแบบไม่รู้ตัว ในขณะที่ผมกำลังจะเคลิ้มหลับไปครับ ผมก็ได้ยินเสียงของวัวหลายตัว ได้มีอาการเหมือนกับตื่นตระหนก มันได้พยายามวิ่งไปรอบๆแล้วก็ดึงเชือก ที่ล่ามคอและจมูกของพวกมันเอาไว้ พวกมันดึงกันจนหลักแทบหลุดเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกตกใจ และเมื่อผมได้ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ในระยะทางที่ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตร ผมก็ได้เห็นดวงไฟ ได้ลอยอยู่เหนือยอดของต้นมะพร้าว แล้วก็ลอยจากต้นหนึ่ง ย้ายไปอีกต้นหนึ่ง ก่อนที่มันจะค่อยๆลอยลงมา แล้วก็ตรงเข้ามา ที่กระท่อมที่ผมได้นอนอยู่ ยิ่งมันได้ขยับใกล้เข้ามาครับ วัวที่ผมได้เฝ้าเอาไว้ มันก็ยิ่งแตกตื่นมากขึ้น จนกระทั่งมันได้ขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆและสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นใบหน้าของคน ที่มีลักษณะเป็นผู้หญิง มีผมหยิกสีดำ ได้อยู่เหนือดวงไฟดวงนั้น และเชื่อมกันเอาไว้ด้วยเศษเนื้อเน่าๆลักษณะคล้ายกับผีกระสือ แต่ก็ไม่มีไส้ เหมือนกับที่คนเคยเล่ากันนะครับ แล้วผมก็ได้เห็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับร่างของผู้ชาย และได้มีแสงไฟออกมาจากหน้าตัวเอง ได้ปรากฏขึ้นที่คอกวัว ที่อยู่ตรงหน้าของผม ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ แล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง ผมได้เปิดเข้าไปหลบอยู่ในที่เก็บอาหารวัว ที่อยู่บนกระท่อมหลังนั้น ซึ่งถึงตอนนั้น ผมก็ทำได้แต่เพียงนั่งอยู่เงียบๆแล้วก็หยิบท่อนไม้ มาขัดกรอนของประตูเอาไว้ ผมได้ยินเสียงวัวร้องเสียงดังเลยครับ ซึ่งแม้ผมจะพยายามแอบดู แต่ผมก็มองไม่เห็น และในวินาทีนั้นเองครับ ท่ามกลางกลิ่นเหม็นเน่าแสนชวนอ้วกของอาหารวัว ผมก็ได้ยินเสียงหายใจของคนคนหนึ่ง ที่มาพร้อมกับลมเหม็นๆได้ดังขึ้นใกล้ๆกันกับผม ผมได้เห็นคนแก่คนหนึ่งครับ ท่านได้ลุกขึ้นมาจากแคร่ไม้ไผ่ ภายใต้ผ้าห่มสีเทา ท่านได้สวมเสื้อคอกระเช้าสีฟ้า และฉีกยิ้ม ยิงฟันมาให้กับผม ผมไม่รู้นะครับ ว่าสิ่งที่ไหลออกมาจากปากของท่าน มันได้เป็นเลือดหรือน้ำหมาก แต่สิ่งที่ชัดเลยครับ สีหน้าและแววตาของท่าน มันได้คล้ายกับไอ้ชัยเอามากๆก่อนที่ท่าน จะยกมือขึ้นมาร่ายรำ ไม่ต่างจากที่ผมเคยได้เห็นจากไอ้ชัย ผมสติแตกแล้วครับ แล้วก็วิ่งออกมาจากกระท่อมหลังนั้นทันที ผมจับไข้อยู่เป็นเดือนเลยครับ ก่อนที่ผมจะได้ทราบในภายหลังว่า คุณยายท่านนั้น ท่านได้มีเชื้อของผีปอบ ซึ่งในตรงนี้ ผมขอละไว้ในฐานของความเชื่อ ของคนในแถบนั้นละกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านได้เป็นผีปอบ ท่านก็ได้ถูกลูกหลาน ได้ขังเอาไว้ที่กระท่อมกลางนา แล้วก็คอยส่งข้าวส่งน้ำ ให้แกในช่วงเวลากลางวัน ส่วนในช่วงกลางคืน ก็ได้หลอกคนอื่นว่าเลี้ยงวัว แล้วก็จ้างคนมาเฝ้าเอาไว้ แต่ทว่า คนที่รับค่าจ้างอย่างพี่น้อย แกก็รู้ทันนะครับ แล้วก็ได้หลอกให้ผม ไปรับช่วงต่อจากแก และในท้ายที่สุด ผมก็ได้เลิกคบกับพี่น้อยไปเลยนะครับ แล้วก็ผ่านคลิปไปถึงเรื่องของไอ้ชัย ที่มันได้ดื่มน้ำ จากกระติกที่อยู่ในกระท่อมหลังนั้น ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็ได้บอกกันว่า คุณยายคนนั้น แกได้เป็นปอบเชื้อ จึงทำให้ผู้ที่ได้รับน้ำลายต่อไป ก็มีอันต้องเสียชีวิต ส่วนดวงไฟที่ผมเห็นเป็นหน้าของผู้หญิง กับร่างของผู้ชายที่มีแสงบนหน้าของตัวเอง เขาก็ได้ว่ากันว่า มันเป็นกระสือกับผีโพง ที่มาลักขโมยกินวัว และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกระท่อมหลังนั้น ซึ่งมันก็น่าจะเป็นความจริงนะครับ เพราะในคืนที่ผมได้หนีออกมา ผมก็ได้ทราบว่ามีวัวหลายตัว ได้ถูกฆ่าตายในคืนนั้น ส่วนเรื่องราวของยายที่อยู่ในกระท่อม ผมก็ไม่ได้ตามต่อแล้วนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ และผมก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ